ที่บ้านสะปันอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมาสัมผัสอากาศและก็วิถีชีวิตชุมชนโดยเฉพาะหน้าฝนที่ป่าและทุ่งนาจะเขียวขจีเป็นพิเศษแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักนะครับทำให้เกิดน้ำป่าในลำน้ำว้าแล้วก็ดินสไลด์ปิดทับเส้นทาง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงพญาบอกว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวสอบถามเข้ามาบางส่วนก็กังวลกับสถานการณ์ถึงกับยกเลิกห้องพักไปแล้วครับ
ปลอดภัยไหมแต่ในหมู่บ้านสะปันนี้เราก็ยืนยันนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เราดูแลอยู่พี่น้องสามารถเข้ามาพักได้ปลอดภัยในส่วนของพื้นที่ที่มีที่พักที่ติดริมน้ำตอนนี้เราก็ แจ้งข่าวไปว่าหยุดรับนักท่องเที่ยวทุกกรณีนะครับส่วนพี่น้องที่มีพื้นที่ที่อยู่ห่างจากแม่น้ำก็สามารถรับนักท่องเที่ยวได้ตามปกติดังนั้นก็ มีบางส่วนเท่านั้นนะครับเป็นส่วนน้อยที่ไม่สามารถรับนักท่องเที่ยวในช่วงนี้ได้นอกจากนั้นรับนักท่องเที่ยวได้ตามปกติครับผม
ส่วนกรณีนักท่องเที่ยวที่ล่องแพลำน้ำว้าที่บ้านสะปันสูญหายพลัดตกเรือยางไป1คนระหว่างล่องแก่งลำน้ำว้าภายในอุทยานแห่งชาติขุนน่าน ล่าสุดนี้พบศพผู้สูญหายที่บริเวณบ้านห้วยล้อมตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณ7 กิโลเมตร ส่วนสถานการณ์ฝนตกในพื้นที่จังหวัดน่านในช่วงวันสองวันนี้ยังมีฝนตกหนักและเกิดน้ำป่าแล้วก็ดินสไลด์เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะเส้นทางหลักบ่อเกลือไปยังอำเภอเฉลิมพระเกียรติ